เวลาเพื่อนเล่นกับเราแบบทะลึ่งอะนะคะอย่างเช่นว่า
เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้ชายค่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็ทะลึ่งนะ สรุปเอาผู้ชายนะถ้าผู้ชายทะลึ่งกับเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะแบบ จับก้นเราอย่างเงี้ยค่ะ
จับก้นเราเลยนะนี่โอเคโอ้จับก้นนี่ไม่ใช่ทะลึ่งนะน้องเขาเรียกว่าลวนลามทางเพศภาษาอังกฤษเรียกว่า sexual harassment ถ้าเกิดว่าฟ้องตำรวจติดคุกครับ อย่างน้อยก็โดนตักเตือนอ่ะต่อครับ
อยากทราบว่าเขาคิดอะไรแล้วก็มีวิธีป้องกันยังไงคะ
น้องๆลองนั่งมองครับ ระหว่างผู้ชายเดินมาจับก้นกับผู้ชายเดินมาจับแขนอันไหนดีกว่ากัน จริงเหรอหรือมันไม่ดีทั้งสองอันอะ เออทำไมไม่ตอบอย่างนั้นล่ะ นะครับแล้วเราจึงต้องนั่งรู้ครับน้องๆผู้หญิงว่า เขามีการศึกษาวิจัยว่าคนเราต้องมีอาณาเขตครับว่าใครจะใกล้ชิดขนาดเราเนี่ยต้องมีขนาดไหนถ้าอย่างพ่อแม่ก็ใกล้ชิดได้หน่อยจริงไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆก็ต้องไกลอย่างน้อยหนึ่งเมตรครับ นั่นก็ถือว่าสุภาพบุรุษสุภาพชนทำทีนี้น้องๆผู้ชายก็จำไว้อย่าไปจับก้นพวกผู้หญิงเขาครับมันไม่สุภาพครับดีไหมครับ นะครับ